แมวเหมียวเด็กวัด อย่านอนกันเยอะ ออกมาเดินเล่นกันบ้าง ดูแลวัดช่วยกันดูแลวัดหน่อย ตรงไหนมี อะไรที่ไม่ปลอดภัยก็ช่วยดูแลหน่อยค่ะ มาเร็วดูแลหน่อยกันเลยเด็กๆทั้งหลาย เด็กทั้งหลาย <laughs> เด็กทั้งหลายฟังหลวงปู่ไหมครับ ฟังหลวงปู่ไหมคะ ฟังหลวงปู่ไหมคะหลวงปู่ชวนฟังชวนคุยเนี่ย คุยรู้เรื่องไหมคะ รู้เรื่อง รู้เรื่องก็เดินมาเลย เดินมาเลย จิหลิวยังหาวนอนอยู่เลยจิหลิว จิหลิวยังหาวนอนอยู่เลย จิหลิวทัพทวียังหาวนอนอยู่เลย <laughs> เดินมาก็นอนเดินมาก็นอนกันละ เดินมาก็นอนกันละนอนมาถึงนอนเล่นกันถึง มาถึงก็นอนกันเลย แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างไม่ปรับเปรียวแล้ว ตุ้ยนุ้ยกันหมดเลย จะเอจะเออะไรใครจะมาเดินเล่นกับหลวงปู่ เพชรดำน้อยเพชรดำเล็ก ปุณทอง ประกายเพชรจินตลา พิสมัย บุญเรือง พิกุลแก้ว มีใครอีกครับ ทองเล็ก พรขาวพรทองแดง พรเงิน ศรีสุดา มีใครยังไม่มาอีก ใครยังไม่มาอีกครับ ไพโรจน์อยู่ไหนไพโรจน์ ไพโรจน์นวรัตน์อยู่ไหนคะ ไพโรจน์นวรัตน์อยู่ไหนเอ่ย บุญยางอยู่ไหนบุญยางบุญทองอยู่นี่แล้วทองเล็กอยู่ไหนคะทองเล็ก ทองเล็ก บุญยางบุญทองบุญทองน้องบุญยัง อยู่ไหนครับ อยู่ไหนเอ่ย ว่าย มานอนเล่นกันหมดเลยไม่มีใครตอบหลวงปู่แล้วไม่มีใครตอบหลวงปู่แล้วนอนเล่นหมดแล้ว อ่ะครับเมียวเมียวเราไปเดินเล่นกันเนาะครับ สำหรับคลิปวันนี้หลวงปู่นำภาพอันน่ารักของน้องๆเหมียว <laughs> ยามบ่ายๆกำลังจะหลับพักผ่อนหลวงปู่ก็ พาไปเดินเล่นซะละ มีเหมียวก็เออไม่ค่อยอยากเดินเลยครับก็จบไปเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ